แม่ เกือบไผนี่ นี่นะ นั่น อย่าถือไว้พระอีหลี <laughs> หนีหนีทำทายกินข้าว <laughs> จริงๆข้าวสากนี่ก็แปลกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนคือ ข้าวสากอ่ะจะไม่ยอมกินนมแพะไม่ยอมกินอาหารตัวเองแต่ว่าเวลาที่พี่ๆเขากินข้าวเนี่ยข้าวสากก็จะวิ่งมาขอกินด้วยกลับกลายเป็นว่าข้าวสากอ่ะกินอาหารข้าวเจ้าข้าวสวยแต่ว่าข้าวสวยอ่ะ กินนมแพะแล้วก็อาหารข้าวสากแทน
ไม่มันแสบเนาะอันนี้สากมันเป็นเหลวๆนะก็เลยบ่ต้องยำก็เลยมากิน
แต่ว่าไอตัวสากเล็กๆเนี่ยก็ดันกินของพี่ๆแทนหมดเลยนะครับกลับกลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมต้องซื้ออาหารลูกหมาให้ข้าวสวยแล้วผมต้องซื้ออาหารข้าวสวยให้ลูกหมา <laughs> ข้าวสากมานี่กินอะไรน่ะกุลิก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 ไอเลื่อนเลื่อน เอาทิ้งกุลิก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 ข้าวสากสากกุลิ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 ก
กัดเกิบอีกแล้วบอกมันจักรอบว่าห้ามกัดห้ามกัดสวยบ่เคยกัดเกิบเลยเด้อีหลีเพราะว่าสวยบ่กัดให้เห็น
ข้าวสาก ลูกหลักฐาน ยาย ยาย คุณยาย สากมันกัดเกิบมาเบิ่งนู่นนี่นะ แม่ เกิบไผนี่ นี่นะ นั่น อย่าถือไว้พระอีหลี <laughs> หนีหนีทำทายกินข้าว <laughs> ยาย ยายมีหลักฐานอีหลีถ่ายคลิปไปเมื่อกี้เนี่ยยายถือไม้มาทุกคน <laughs> เมื่อดีมันจะด้อยเลยได้สากเนี่ย ยายยายยายถือไม้เดินมาเปล่าทีมเกิบเนาะได้ยินเสียงใหม่เนาะทีมเกิบไปกินข้าวก็บอกเขาเจ้าเป็นเด็กดีเนาะมึงนี่เอ้ย
A few moments later.
ดื้อจริงๆเลยในแต่ละเช้าเนี่ยเคยอยู่กับที่บ้างไหม ฮะดูพี่ข้าวเจ้าเป็นตัวอย่างพี่ข้าวเจ้าไม่เคยจะดื้อเลยนะพี่ข้าวเจ้าตื่นเช้ามาเขาก็กวาดบ้านทำความสะอาดบ้าน นอนอยู่กับที่นิ่งๆกินแล้วเขาก็นอนเขาไม่เคยดื้อเขาไม่เคยขอออกจากบ้านนี่ เขาไม่เคยไปขอไปวิ่งไล่วัวเลยเขานอนเฉยๆพี่ข้าวเจ้าพี่ข้าวสวยเขาเรียบร้อยหนูไม่ดูตัวอย่างพี่ข้าวเจ้าพี่ข้าวสวยบ้างฮะ ทำไมดื้อแบบนี้ไอ้ <laughs>